พาคุณเดินย่าน ตลาดน้อย ขนมครกกะทิก็มีนะคะ หรือว่าจะทานส้มตำโอ้โห ดูแม่ค้าซะก่อน ของอร่อยต้องชิมนะคะ อร่อยไหมแม่ค้า อร่อยไหมถามลูกค้าดีกว่าลูกค้าอร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ เขาขายว่าไงคะเขาขาย
ก็ขายมานานแล้ว
เราก็เป็นลูกค้าประจำของเขาตลอดเนาะ
จ้า ตำไทยค่ะ
โอ้ยนี่ตำไทยนะ โอ้ยน่ากินมาก ก็เป็นผลไม้ก็มีนะ ก็เป็นกระเทียมดองค่ะ เดินกันไปเรื่อยๆ นี่เป็นย่านตลาดน้อย โอ้ยนี่มันมหกรรมอาหารหรือยังไงกันเนี่ย ตรงข้างหน้ามีข้าวหน้าไก่ด้วยนะคะ คุณต้องเดินลัดเลาะไปนะคะ จะมีกาแฟโบราณตรงเนี้ยนะคะ แล้วนี่ก็เป็นผลไม้ค่ะ เหมือนว่าทุกคนในย่านนี้เขาจะได้ประโยชน์นะคะ มีผลหมากรากไม้ก็เอามาวางขายกัน ตึกเก่าๆนะคะ ยังทรงคุณค่า แล้วกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปได้นะคะ ร้านนี้ก็จะขายบ้าบิ่นค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นไก่ตุ๋นเจ้าท่าค่ะ นี่คือจุด
ชิมอร่อยมาก
checkpoint นะคะของที่นี่นะคะเขาบอกว่าให้ชิมนะคะอันนี้ก็คือขนมครกกะทินะคะเขาบอกว่าอร่อยมากๆ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยไหมคะ ดูคนชิมก็รู้แล้วนะคะ ต่อไปเลยพาท่านไปชมกำแพงกราฟฟิตี้ค่ะ นี่คือกำแพงกราฟฟิตี้ของย่านตลาดน้อยนะคะ สวยงามค่ะ อันนี้คือ
อันนี้คือซอยตอกศาลเจ้าโรงเกือกค่ะ
ตอกศาลเจ้า
โรงเกือก
โรงเกือก
ช่วงเทศกาลกินเจเขาก็ชอบมาใส่กี่เพ้าแล้วก็มาเดินถ่ายรูปกัน
ค่ะ สวยงามนะคะ ก็เป็น street art ด้วยนะคะ จากซอยที่ดูเหมือนจะเสื่อมโทรมนะคะ แต่ตอนหลังเนี่ยเขาสามารถนำมาดัดแปลงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นะคะ ก็ทำให้สะอาด ซอกมุมต่างๆอะนะคะเขาก็มาวาดรูปเพื่อที่จะให้ส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็เป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวได้ สวยงามมากค่ะ
คือเหมือนที่นี่มันเป็นย่านเก่าคนก็รู้จัก เพื่อที่จะ
ที่นี่ก็คือศาลเจ้าโรงเกือกนะคะเป็นที่
หนึ่งซ่อมแซมเรือเติมของหรือว่าสั่งแพ็กเกจ
สำหรับให้
ก่อนที่จะออกไปนะย่านนี้ก็เลยเป็นย่านที่มันแบบ
ผู้ที่ศรัทธานะคะมาขอพรค่ะ
เติบโตจาก ตรงนี้ขึ้นมา แต่ว่าสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามโลกครั้งที่สองก็จะเป็นช่วงที่ เซียงกงเนี่ยธุรกิจเซียงกงเริ่มโตขึ้นมา จากการที่คนญี่ปุ่นเนี่ยหรือว่าที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีเครื่องจักรมีอะไรพวกนี้พอออกไปเนี่ยก็คนแถวนี้ก็ได้
ศาลเจ้าค่ะ
ผมไม่ได้ทำงานผมก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ครับ เราก็ลงที่ธงชาติ ฝั่งนี้ไม่มี
บริเวณศาลเจ้านะคะหลังตรงนี้ก็จะมีเป็นท่าเรือด้วยค่ะ
มีแต่เสาฝั่งนู้นเสากระโดง
นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ สตรีทอาร์ต ก็มีนักท่องเที่ยว อันนี้เป็นชาวจีนนะคะ เดินเข้ามาก็จะเจอศาลเจ้าอีกแล้ว อันนี้สาวน้อย ย่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
านตลาดน้อยนะคะ
ท่านผู้ว่าอยู่
ดิฉันขอเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ ตรงนี้คือบ้านคนนะคะ เป็นบ้านจีนโบราณค่ะ
เป็นตระกูลเก่าแก่
เป็นตระกูลเก่าแก่ตระกูลโปสยจินดาค่ะ
ตรงนู้นน่าจะมีแต่ตรงหน้าลงไปอีก
ตรงนี้นะคะมี
ตรงที่มีบันไดขึ้นนะครับ
ว่ายน้ำด้วยนะคะ บ้านเป็นแบบบ้านจีนโบราณ
มาตั้งแต่สมัยเจ้ากรุงธน
ตั้งแต่พระเจ้ากรุงธนบุรีแล้วนะคะ อันนี้เป็นโรงเรียนสอนดำน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้สระนี้เขาบอกว่าอย่างนั้นลึกนะคะ ของเก่าก็สามารถนำมาดัดแปลงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นะคะ เป็นจุด checkpoint ของนักท่องเที่ยว อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นคนโบราณเนี่ยก็จะเป็นรู้จักนะคะ ครกหินนะคะ แล้วก็ โม่หินค่ะ ดิฉันพาคุณขึ้นมาที่บนบ้านนี้แล้วค่ะ
อยู่ที่บ้านที่
ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะคะ ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้อยู่เลยค่ะ อันนี้คือของตระกูลโปสยจินดา คุณป้านี้เป็นเจ้าของค่ะ ให้ดูหลังคากัน
แล้วเราก็เหมือนบ้านโบราณนะคะ เขาเรียกอะไรสลัก
เนี่ยค่ะคุณป้า
มาต้องคิดต้องมองเพราะว่าตอนนี้เปิดให้ท่องก็เราจะมีกระจกโบราณอยู่อันหนึ่ง
เจ้าของ
ดอกไม้สิงคโปร์เลยเอามาจากสิงคโปร์เรียกดอกไม้บนกระจก
อืมใช่เอาไม้เป็นต้นเลย
200 กว่าปีอะ เมื่อก่อนเรามีจะ เชิญเลยค่ะเชิญนั่ง เชิญเลยค่ะ นั่น นี่สามีดิฉัน ดวงตะวันค่ะ
คุณป้าชื่อคุณดวงตะวันโปสยจินดานะคะเจ้าของค่ะ
โอสยจินดา ค่ะ นี่ท่านถ่ายมีหลานชายหลานยายหน้าเหมือนคุณตาเลย
คุณตาคือ
ค่ะ
นี่ต้นตระกูลของอะไรนะคะ
คนเมื่อกี้เนี่ยคุณหลวงนาวานี่คือต้นตระกูลโปรเสียจินได้เลยค่ะที่ก่อนท่านผู้ว่าเดี๋ยวถ่ายรูปกัน
เป็นบ้านจีนฮกเกี้ยนนะคะ
เนี่ย รัชกาลที่3อ่ะเป็นทายาทของเป็นญาติของเจ้าตากสินพญาพิสนสมบัติบริบูรณ์ที่ดูแล เขาเรียกเหมืองทอง ของบางสะพาน พญาพิสนแต่งกับลูกสาวบ้านนี้ ลูกสาวบ้านนี้เป็นฮกเกี้ยนแม่โอ้ยจริง ฝนรั่ว
ที่หมู่บ้านตอนหนูเด็กๆหนูมีอ่ะ
4747ทะเบียนถ่ายด้วย E47
หนูเด็กๆอะพ่อหนูขับรถอย่างเงี้ยไปส่ง
ฟ้าบ้านนอก ต้นโพเก่าแก่
ทำกันตอน
เป็นแผนที่ดั้งเดิมของชุมชน เป็นเวอร์ชั่นแรกที่ชุมชนทำไว้ค่ะ นี่ก็เป็นเราเดินเลาะศาลเจ้ามานะคะ นี่คือศาลเจ้าหุ้ยหนำตั้วค่ะ อยู่ติดกับศาลเจ้าโจซื่อกงวัดชุนเฮงยี่อำเภอสัมพันธยังเป็นอำเภอสัมพันธวงศ์จังหวัดพระนครอยู่เลยนะคะ ดูป้ายดูป้าย ที่นี่มีความมากนะคะ เขานิยมมาขอพรกันค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภแล้วก็เรื่องหน้าที่การงาน ซึ่งนอกจากจะมีศาลเจ้าใหญ่แล้วนะคะ มีศาลเจ้าเล็กๆอยู่ ข้างๆด้วยนะคะ อันนี้คือศาลเจ้าเซซุนเฮงยี่ค่ะ คือคนจีนจะถือว่าองค์ที่อยู่ตรงกลางคือประธานนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายเป็นพุทธ ด้านขวาเป็น พระโพธิสัตว์ค่ะ เป็นศาลเจ้าที่อยู่ติดกัน3ศาลเลยนะคะ